วัดราชคฤห์ วัดสมัยกรุงศรีอยุธยา พระอารามหลวงชั้นตรี ชาวบ้านนิยมเรียกว่าวัดมอญ พระวิหารเล็ก กราบพระประจำวันเกิด กราบพระพุทธรูป กราบหลวงพ่อนอนหงาย พระพุทธรูปปรางถวายพระเพลิง พระวิหารใหญ่ พระอุโบสถหลังเก่าสมัยกรุงธนบุรี กราบหลวงพ่อโตสมปรารถนา กราบพระพุทธรูป กราบพระสงฆ์ มีช่องอากาศและพระพุทธรูปอยู่ภายในรอบพระวิหาร ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ พระเจดีย์ พระปรางค์ กราบพระเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุจากกรุงราชคฤห์ กราบพระปรางค์บรรจุพระอัฐิของพญาพิชัยดาบหัก กราบเจ้าพ่อเขาตก วิหารพิพัฒน์ธรรมคณี กราบพระพุทธเจ้า กราบพระพุทธ พระอุโบสถอยู่ระหว่างการปฏิสังขรณ์พระเจดีย์ภายในพระอุโบสถ ศาลาการประเรียน วิหารประดิษฐาน กราบสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กราบพญาพิชัยดาบหัก กราบหมื่นหาญณรงค์ เขามอหรือเขาคิชฌกูฏจำลอง บรรจุพระบรมธาตุ กราบองค์ฤาษี กราบพระพุทธบาทจำลอง กราบพระศรีอริยเมตไตร ในสมัยรัชกาลที่สาม ได้ปฏิสังขรณ์สร้างมณฑปบนยอดเขา ลานรับพุทธศาสนิกชนที่มานมัสการ กราบพ่อปู่เทพทันใจ กราบท้าวเวสสุวรรณ ข้อมูลเพิ่มเติมที่คำอธิบายค่ะ